สวัสดีค่ะวันนี้นะคะข้าวหอมค่ะจะมาทำสกุชชี่ลายเอลซ่าค่ะ นี่นะคะเป็นลายเอลซ่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีกลิ่นพับปากกาดำแล้วก็ไฮไลท์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเอาปากกาดำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทาลงไปในนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วเราก็จะทำผมก่อนนะคะ ผมให้มันเป็นผมถักเปียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ให้ทำเสร็จก่อนนะ นี่นะคะเราทำผมกันเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำตาค่ะ ตานี่มันไม่ใช่ตาแอปแล้วนะคะ ให้มันเป็นลูกตาเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะตรงตาของเราและสังเกตดูดีๆนะคะ มันจะมีเปลือกตาด้วย แล้วเราก็ทำเป็นจมูกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำปากกัน เรามาลงสีกันเลยค่ะ เย้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทากลิ่นกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสกุชชี่ของเราขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ